แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับ 12 ของโลก มันมีความยาว 4,800 กิโลเมตร จากต้นกำเนิดบนที่ราบสูงทิเบต ผ่านประเทศจีน เมียนมา ลาว ประเทศไทยและกัมพูชา จนไหลออกสู่ทะเลที่ชายฝั่งของเวียดนาม 60 ล้านคนพึ่งพาแม่น้ำสายนี้เพื่อความอยู่รอด ชาวเวียดนามเรียกมันอย่างรักใคร่ว่ามารดาของสายน้ำทั้งปวง ที่นี่ผู้คนอาศัยอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำสายนี้ มันเป็นแหล่งอาหารและแหล่งน้ำ เป็นถนนสายหลัก และสนามเด็กเล่น แหล่งน้ำที่ไม่เปลี่ยนแปลงและภูมิอากาศแบบเขตร้อนทำให้การปลูกข้าวทำได้ตลอดทั้งปี ที่นี่ผู้คนปลูกข้าวได้3 ครั้งต่อปีอย่างน่าทึ่ง ข้าวครึ่งหนึ่งในเวียดนามปลูกที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำ และแม่โขงเป็นหนึ่งในผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ ผู้คนเก็บเกี่ยวข้าวในนาแปลงหนึ่งขณะที่เริ่มปักดำในอีกแปลงหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือเมื่อ 40 ปีก่อนปากแม่น้ำนี้เป็นพื้นที่รกร้าง ในช่วงสงครามเวียดนามสหรัฐอเมริกามีการปล่อยฝนเหลืองมากกว่า 40 ล้านลิตรไปทั่วผืนป่าตอนใต้ของเวียดนามใต้ เพื่อพยายามกำจัดที่หลบซ่อนต่างๆของเวียดกง ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงถูกทำลายเกือบทั้งหมด และสัตว์หลายชนิดก็สูญหายไป 40 ปีต่อมาปากแม่น้ำก็กลับมาเขียวอีกครั้ง และผืนป่าโดยรอบก็เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่านานาชนิดที่น่าทึ่ง นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบสิ่งมีชีวิตใหม่ๆที่นี่ ตัวซาวลาถูกค้นพบในปี 1992 และเท่าที่เคยถูกบันทึกไว้มีเพียง 11 ตัว ปี 1988 มีการค้นพบแรดชวาตัวแรกในประเทศเวียดนาม แต่น่าเศร้าทุกวันนี้คาดว่าเหลือรอดเพียง 10 ตัว และนี่คือภาพแรกที่เคยถูกถ่ายได้ของเจ้านกช้อนหอยยักษ์ชนิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เคยมีรายงานว่ามีจำนวนเล็กน้อยในกัมพูชาและลาว แต่ว่าในปี 2003 มีการพบว่าพวกมันบินผ่านป่าทางตอนใต้ของเวียดนาม และน่าทึ่งมากแม้แต่ริมแม่น้ำตรงนี้ที่ครั้งหนึ่งฝนเหลืองเคยทำลายผืนดิน ก็ยังมีการค้นพบใหม่ๆเกิดขึ้น เดือนมีนาคมจุดเริ่มต้นของฤดูแล้งมีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งกำลังล่องทวนน้ำสู่อุทยานแห่งชาติจามจิม
Too high.
ภารกิจคือตามหานกไม่ธรรมดาชนิดหนึ่ง และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปแบบการอพยพ
It's what it should be.
เพราะเข้าถึงไม่ได้เป็นเวลานานเนื่องจากสงคราม ตอนนี้ดูเหมือนว่านักวิจัยอยากเร่งทำเวลา อุทยานจามจิมมีพื้นที่ชุ่มน้ำอันเขียวขจีขนาด 7,500 เฮกตาร์ นี่เป็นหนึ่งในที่แห่งสุดท้ายของโลกที่มีข้าวป่าเจริญเติบโต นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งลี้ภัยสุดท้ายของนกบินได้ที่ตัวสูงที่สุดอีกด้วย นักวิจัยกำลังเฝ้าดูการมาถึงของมัน
นี่ก็ครึ่งปีแล้ว ใช่ แล้วที่ที่เรา
พวกนกน้ำจืดนานาชนิด หากินในพื้นที่ชุ่มน้ำรวมถึงนกกระยางกลุ่มหนึ่ง แต่ละสายพันธุ์มีอาหารที่ชอบไม่เหมือนกันรวมถึงวิธีหากิน นกกาบบัวมาเพื่อจับปลาและกบด้วยจะงอยปากโค้ง ปกติแล้วนกกระสาแดงกินปลาแต่หากว่าจำเป็นมันก็ฆ่างูได้ด้วยปากแหลมของมัน พวกมันขี้อายและหากินตามลำพัง พวกนกอีโก้งจะกินพวกหน่ออ่อนๆของต้นกกและต้นรัช แต่ก็กินไข่ของนกตัวอื่นสัตว์ขนาดเล็กอย่างพวกหอยและกบ แต่นกพวกนี้ไม่ใช่นกที่นักวิจัยมองหาอยู่ ในที่สุดพวกมันก็เริ่มมาถึง นกที่งดงามเหล่านี้พวกมันคือนกกระเรียนพันธุ์ไทย ตอนนี้ในโลกอาจจะเหลือพวกมันอยู่เพียง500ตัว เขตสงวนนี้จะสำคัญต่อพวกมัน ซึ่งกลับมาภูมิภาคนี้ครั้งแรกปี 1986 นกบินได้ตัวที่สูงที่สุดมีความสูงมากถึง 1.7 เมตร สูงพอๆกับมนุษย์วัยผู้ใหญ่ มันต้องเผชิญกับการถูกล่าสงครามและมลภาวะ และเสียถิ่นอาศัยส่วนใหญ่ให้กับการพัฒนาที่ดินตามแนวแม่น้ำโขง แต่ไม่มีใครรู้ว่าอะไรนำมันกลับมาที่จามจิม นั่นคือสิ่งที่นักวิจัยอยากจะรู้คำตอบ เบาะแสอาจอยู่ในพฤติกรรมการหากิน ปกติแล้วกระเรียนจะกินพืชและสัตว์ขนาดเล็กหลากหลายชนิด แต่กระเรียนพันธุ์ไทยเหล่านี้กำลังคุ้ยเขี่ยหาอะไรอยู่ การตรวจสอบพื้นที่ที่พวกมันกำลังหากิน บอกว่ามันกำลังคุ้ยเขี่ยหาบางอย่าง เมื่อมองดูจากไกลๆก็ยากจะบอกได้ว่าพวกมันกำลังกินอะไรอยู่ แต่ด้วยการเล่นภาพให้ช้าลง เรามองเห็นบางสิ่งที่เล็กมาก และกลม หลังจากมันบินไปแล้วนักวิจัยก็เข้ามาเพื่อดูอย่างใกล้ชิด
คุณจะเห็นได้จากตรงนี้
เจ้างอยปากทำให้เกิดรูตรงนี้ชัดว่าพวกมันกำลังขุดบางอย่างที่อยู่ใต้ผิวดิน
ここに穴が開いてますね。これくちばしを突っ込んだ跡ですね。
ใช่
นักวิทยาศาสตร์ขุดลงไปในดินโคลนเพื่อหาสิ่งที่นกกระเรียนกำลังกินอยู่
Maybe they took it.
ใช่ มันเล็กมาก นี่ไงล่ะ นี่ไง
และนี่คือคำตอบ สิ่งที่เห็นเหล่านี้ก็คือแห้วจีนเป็นง่าของพืชพื้นที่ชุ่มน้ำ วัตถุดิบนิยมในการทำอาหารเอเชีย แต่ในช่วงฤดูแล้งแห้วเหล่านี้จะสะสมสารอาหาร ทำให้อุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษ การกลับมาขึ้นของแห้วเหล่านี้ในส่วนของแม่น้ำโขงสอดคล้องกับการกลับมาของนกกระเรียนพันธุ์ไทย ตอนนี้กระเรียน200ตัวมาเยือนอุทยานแห่งนี้ทุกปี ดูเหมือนว่าที่กระเรียนมาจามจิม ก็เพื่อกินแห้วเหล่านี้ แต่จะเห็นมันแถวปากแม่น้ำช่วงธันวาถึงเมษา แล้วช่วงเวลาที่เหลือพวกมันไปที่ไหนยังคงเป็นปริศนาจนกระทั่งตอนนี้ การติดตามกระเรียนจากพื้นดินในพื้นที่ชุ่มน้ำและป่าของเวียดนามแทบจะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นนักวิจัยจึงใช้เทคโนโลยี พวกเขาได้รับอนุญาตให้ติดเครื่องส่งสัญญาณกับพวกกระเรียน โดยจะใช้ดาวเทียมติดตามความเคลื่อนไหว
1989
เครื่องส่งจะไม่ส่งผลต่อการบิน และเครื่องส่งถูกออกแบบมาให้หลุดเองหลังผ่านไประยะหนึ่ง นกกระเรียนบางสายพันธุ์นั้นเดินทางหลายพันไมล์ แต่นักวิจัยค่อนข้างมั่นใจว่ากระเรียนพันธุ์ไทยจะไม่อพยพไปไกลจากแถบปากแม่น้ำ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ต้องรอให้ถึงช่วงสิ้นสุดฤดูแล้งที่นกเหล่านี้จะจากบ้านในจามจิมไป พวกมันเริ่มออกเดินทางกลางเดือนเมษายน และอย่างที่คาดไว้เครื่องส่งบอกว่าพวกมันอพยพไปไม่ไกล พวกมันขึ้นเหนือไปเพียง300 กิโลเมตร ไม่รู้ทำไมถึงได้อพยพสั้นๆไปยังอีกภูมิภาค ที่สภาพอากาศและสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกัน ในขณะเดียวกันฤดูฝนก็กำลังเปลี่ยนโฉมภูมิทัศน์ของจามจิม ตั้งแต่เดือนพฤษภาฟ้าโปร่งทุกวัน แม่น้ำโขงที่เอ่อล้นเจิงนองแผ่นดิน พื้นที่ส่วนใหญ่ของจามจิมจมอยู่ใต้น้ำสูง 2-4 เมตร แม้แต่ที่ที่ไม่ถูกน้ำท่วมน้ำก็ขังเจิงนองจนนกกระเรียนน่าจะลำบากในการหาอาหารที่พวกมันชอบกิน นกกระเรียนจึงอพยพเพื่อจะหลีกหนีฤดูฝน และไปยังที่ที่พวกมันสามารถขุดแห้วที่พวกมันชอบต่อไปได้ ขณะอุทกภัยของแม่น้ำโขงทำให้สัตว์บกบางชนิดขาดที่อยู่ที่กิน แต่ว่ากลับเอื้ออารีต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำ เรื่องราวที่ว่ามันอารีอย่างไรนั้น เริ่มที่ส่วนต้นน้ำของแม่น้ำสายนี้ที่ที่น้ำเชี่ยวกรากดูดซับวัตถุที่ถูกกัดเซาะจากภูเขาโดยรอบ ระหว่างที่ไหลลงมา แม่น้ำจะสะสมโคลนและสารอาหารจากคุ้งแควตามริมฝั่งแม่น้ำ พัดพามาในรูปอนุภาคขนาดจิ๋วซึ่งผ่านศูนย์กลางเพียงไม่กี่ไมครอน แม่น้ำพาสินค้าขนาดจิ๋วของมันไประยะทางหลายร้อยกิโลเมตรไปยังทะเลเปิด เมื่อไปถึงทะเลโคลนนั้นจะจมไปใต้น้ำทะเล ค่อยๆก่อตัวขึ้นจนเป็นแผ่นดินใหม่ เมื่อ5 หรือ 6,000 ปีที่ผ่านมามีปากน้ำขนาดใหญ่ทางตอนใต้ของอินโดจีนแต่แม่โขงก็ค่อยๆถมจนเต็ม เกิดเป็นโตนเลสาบของกัมพูชา และขยายแนวชายฝั่งตอนใต้ของเวียดนามเข้าไปในมหาสมุทร160 กิโลเมตร แต่ละปีตอนแม่น้ำโขงท่วมริมตลิ่งทะเลสาบโตนเลสาบจะใหญ่ขึ้นกว่าปกติ3 เท่า และท่วมพื้นที่ราบโดยรอบ เมื่อน้ำขยายออกไปปลาจะอพยพออกจากแม่น้ำและทะเลสาบเข้าสู่ป่าที่ถูกน้ำท่วมซึ่งอุดมด้วยสารอาหาร อาหารและที่อาศัย สิ่งที่เคยเป็นบ้านของพวกสัตว์บกขนาดเล็ก ตอนนี้เป็นบ้านของปลา ปลาที่ถูกน้ำท่วม ทำให้มีโอกาสผสมพันธุ์ที่มีปีละครั้ง โดยมีที่พักที่ปลอดภัยสำหรับไข่ปลา แต่ละปีท่ามกลางพงหญ้าและกิ่งไม้ที่จมอยู่ใต้น้ำในผืนน้ำที่อุดมด้วยสารอาหารปลาหลายล้านตัวก็กำเนิดขึ้น ขณะที่น้ำลดลงจากฤดูแล้งที่กำลังมาปลาส่วนใหญ่จะอพยพกลับไปยังแม่น้ำโขงและทะเลสาบโตนเลสาบมีความหลากหลายที่แปลกใหม่ พวกนี้คือปลาคิสซิ่งโลเซส ปลาชะโอน ปลากระทุงหรือปลาเข็ม ปลาปักเป้า และพวกปลาช่อน เมื่อโตนเลสาบเริ่มหดตัว ผืนน้ำก็หนาแน่นไปด้วยปลานับหลายล้านตัว ชาวกัมพูชาจำนวนมากหากินกับทะเลสาบแห่งนี้ แต่ละปีจะมีปลา 50,000 ตันถูกนำขึ้นมาจากผืนน้ำเหล่านี้ ส่วนใหญ่ตัวเล็กแต่พวกตัวใหญ่อย่างปลาชะโดตัวนี้ ใช่ว่าจะหลุดมือเสมอไป สัตว์อื่นก็หากินในทะเลสาบนี้เช่นกัน อย่างพวกนกกาน้ำ นกนางนวลที่หิวโหยชวัดเฉวียนเหนือแม่น้ำโขง เจ้านกเหยี่ยวแดงออกล่าตามลำพัง และพวกโลมาอิรวดีล่าพวกปลาจากเบื้องล่าง ครั้งหนึ่งเคยมีพวกมันมากมายในแม่น้ำโขง แต่ว่าพวกมันถูกล่าอย่างหนักและน่าเศร้าที่ตอนนี้เหลือเพียงแค่60ตัว พวกมันเป็นหนึ่งในโลมาเพียง6ชนิดที่อยู่ในแม่น้ำนี้ แต่เมื่อเทียบกับโลมาแม่น้ำอื่นๆพวกมันมีรูปร่างที่แปลกตา และใบหน้ากว้างอวบอ้วนนั้นอาจให้เบาะแสเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมัน รูปร่างโลมาแม่น้ำส่วนใหญ่นั้นโค้งเว้าพร้อมปากที่เรียวยาว เช่นเดียวกับโลมาแม่น้ำอเมซอน พวกมันไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างเพรียวบางเหมือนญาติๆในทะเลของพวกมัน แต่โลมาอิรวดีไม่มีปากที่ยาวมันดูเหมือนโลมาทะเลมากกว่า อันที่จริงประชากรโลมาอิรวดีบางกลุ่มถูกพบในน่านน้ำชายฝั่ง สิ่งนี้บอกว่าสายพันธุ์นี้เพิ่งย้ายมาจากมหาสมุทรสู่แม่น้ำได้ไม่นาน จริงๆแล้วพวกมันมีความเกี่ยวข้องกับพวกออก้ามากกว่าพวกโลมาแม่น้ำอื่นๆ พวกที่เพิ่งอพยพมาแม่น้ำโขงนี้ ได้พัฒนาเทคนิคที่น่าตื่นตาในการจับปลาที่เป็นอาหารหลักของพวกมัน พวกมันใช้ปากเหมือนกับปืนฉีดน้ำ ชาวบ้านรายงานถึงพฤติกรรมนี้มาหลายปีแล้ว แต่นักวิจัยเพิ่งศึกษาพฤติกรรมนี้เมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ละตัวสามารถพ่นน้ำความเร็วสูงขึ้นไปได้ถึง1 เมตรครึ่ง ดูเหมือนว่าพวกปลาจะตื่นตระหนกเมื่อโดนน้ำความเร็วสูงนี้ และพวกโลมาก็ใช้สิ่งนี้เพื่อไล่ต้อนให้ปลาสู่ผิวน้ำซึ่งจับปลาได้ง่ายกว่า นักวิจัยสังเกตเห็นว่าโลมาอิรวดีร่วมมือกันเพื่อต้อนปลาให้จับกลุ่ม เพื่อให้สามารถจับกินทีละตัวได้ มีแม้กระทั่งเรื่องราวที่โลมาทำงานร่วมกับชาวประมง ไล่ต้อนปลาเข้าสู่อวน โดยชาวประมงจะแบ่งปลาที่จับได้ให้พวกโลมา ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องมงคล ชาวประมงกัมพูชาและเวียดนามต่างค่อยๆปล่อยพวกมันอย่างระวัง หากพวกมันเกิดไปติดอยู่ในอวน เทคนิคพวกมันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และหากเราหยุดล่าโลมา โลมาเอราวดีก็อาจจะเฟื่องฟูทางตอนกลางของแม่น้ำโขงอีกครั้ง ขึ้นไปทางเหนือหลายร้อยกิโลเมตร แม่น้ำโขงไหลคดเคี้ยวผ่านป่าเนินเขาของมณฑลยูนนานของจีน แม่น้ำนี้คนท้องถิ่นเรียกว่าล้านช้าง แปลว่าแม่น้ำที่มีช้างนับล้านเชือก แต่น่าเศร้าที่ชื่อนี้ไม่เหมาะกับมันแล้ว ครั้งหนึ่ง พวกช้างเอเชียเคยท่องเที่ยวไปตามแม่น้ำโขง แต่ทั่วเอเชียพวกมันถูกล่าเป็นอาหารและเอางา และหลายตัวถูกจับนำไปเป็นช้างบ้าน และป่าของพวกมันหลายแห่งส่วนใหญ่ถูกทำลายเพื่อแผ้วถางให้กับการเกษตร แต่ไม่ใช่ที่นี่ ทุกวันนี้ช้างแม่น้ำโขงถูกพบได้เพียงในป่าแห่งนี้ ใน 12 ปันนา ในหุบเขาช้างป่า มีพวกมันเพียง 200 เชือก โดยจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกินไม้ไผ่มันเดินเครื่องอย่างแน่วแน่มีประสิทธิภาพ ช้างตัวเต็มวัยแต่ละตัวจะกินอาหาร 150 กิโลกรัมต่อวัน พวกนี้อาจจะเป็นช้างแม่น้ำโขงกลุ่มสุดท้าย และถึงแม้กิจวัตรประจำวันของพวกมันจะดูปกติ แต่ในยามราตรี พวกมันกลับมีพฤติกรรมแปลกๆบางอย่าง ในความมืดมิดช้างที่มีเป้าประสงค์โขลงหนึ่งเคลื่อนที่ผ่านผืนป่า โขลงช้างที่มีราว 18 เชือกนี้กำลังเดินทางไปยังจุดนัดพบปริศนาท่ามกลางแสงจันทร์ช้างรวมตัวกันตรงน้ำตื้นของแม่น้ำโขงในตอนแรกนั้นพวกมันดื่มน้ำและในแต่ละวันช้างโตเต็มวัยจะดื่มน้ำประมาณ 140 ลิตร หรือ 1 อ่างอาบน้ำ แต่พอดื่มน้ำอิ่มแล้วมีบางเชือกแทนที่จะดูดน้ำเข้าสู่งวงของมัน มันกลับเริ่มพ่นลม เป่าฟองอากาศ เป็นการกระทำโดยเจตนาตัวผู้และตัวเมียใหญ่หรือเล็ก พวกมันทำสิ่งนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนรุ่งสาง เช้าวันรุ่งขึ้นผลของการกระทำเมื่อคืนก็ปรากฏให้เห็นอยู่ที่ก้นแม่น้ำ พวกช้างได้ทำให้เกิดรอยกดลึกในดินโคลน แต่ไม่ใช่แค่นั้นเพราะในคืนต่อมา ครั้งนี้เราถ่ายพวกช้างโดยใช้เครื่องเพิ่มความเข้มของภาพ จึงไม่จำเป็นต้องใช้แสงจ้า และกล้องก็เข้าใกล้ช้างโขลงนี้ได้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ช้างเชือกนี้กำลังหยิบอะไรบางอย่างจากก้นแม่น้ำ แล้วก็เอาใส่ปากของมัน ช้างพวกนี้กำลังกินโคลนอยู่ การกินโคลนหรือกินดินเป็นที่รู้กันดีในช้างแอฟริกาอันที่จริงช้างที่ถูกเลี้ยงไว้อาจจะป่วยได้หากไม่สามารถเข้าถึงเกลือที่พวกมันต้องการจากพื้นดิน แม้แต่ลูกช้างก็ทำสิ่งนี้ ภายใต้พื้นดินมีชั้นที่อุดมด้วยแร่ธาตุที่พวกช้างนั้นชอบกินมัน แต่ก็ลึกเกินจะขุดขึ้นมาได้ แต่ว่าแม่น้ำกัดเซาะชั้นบนนั่นออกไป ดังนั้นที่ช้างต้องทำก็แค่เป่าตะกอนที่อยู่ด้านบนออกเพื่อให้ได้แร่ธาตุเสริมประจำวัน แม่น้ำโขงได้ช่วยให้พวกช้างและสัตว์ป่าอื่นๆนานาชนิดได้สารอาหารและถิ่นอาศัยตั้งแต่ต้นน้ำที่เป็นผืนป่าจนถึงที่ราบปากแม่น้ำด้วยความยาว 5,000 กิโลเมตรและถูกโดดเดี่ยวจากสงคราม ทำให้มันไม่ค่อยได้รับการสำรวจ เราอาจค้นพบสายพันธุ์ใหม่มากขึ้น และไขปริศนาได้มากขึ้นตามริมตลิ่งของแม่น้ำโขงอันยิ่ง